โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Anime Ranger X นั่นเองนะ ซึ่งคือผมมาเล่นอัปเดตไปก่อนแล้วนะ ผมก็ขออภัยที่ไม่ได้อัดนะครับ นะซึ่งก็เอาว่าเราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยกัน คือผมเนี่ยได้ทำการไปนั่ง AFK นะครับ เพื่อที่จะหาดาบตัวของ e g i s นะครับ แล้วก็ส่วนของโทpoint ที่มันเรียกว่าอะไรจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ที่เอาไว้ evo ตัวของซงจินอูนั่นเอง ซึ่งตัวละครในอัปเดตนี้ผมก็ปั้น 0.1 หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งบางตัวอาจจะไม่เหมาะหรอก แต่ 3 ตัวหลักที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะ คืออีกิสมันวางได้ 4 นะครับ แต่อ่ะเรา evo เลยเพื่อที่จะได้ดูนะว่ามันยังเป็น 4 อยู่หรือเปล่า นะครับ ไหนมาดูซิซึ่งผมทำ Limit Break ให้เป็นเลเวล100แล้วนะนี่ครับ stat อ๋อ เป็น1 unit แสดงว่า 0.1 ก็คุ้มกับอีกริดแล้วนะ นะครับผม เดี๋ยวเรายัด EXP สักกันหน่อยนะ EXP ทำเร็ว100แล้วเหมือนกันนะครับ นะนี่นะตัวของซงจินอูครับผม นี่นะครับ E4 ไปครับ นะ นี่ครับผมก็ โอ้
ฝนตกอีกแล้วพี่
โอ้ย ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพาร์ทด้วยนะ ผมได้ AFK มานะครับ ตอนผมเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกนั่นเอง นะซึ่ง อยู่ไหนล่ะ ตัวของซงจินอูเอ้ยลืม craft item <laughs> ลืม craft item นี่นะครับผม
รอละ
อ่ะนี่นะ item นี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยผมก็จะไปหาแอนนะ เพราะว่าแอนเนี่ยที่ปล่อย AFK ไว้นะก็หลายชั่วโมงนะ ผมได้มาแค่ 6 เอง ซึ่งเท่ากับแอนเนี่ยโคตรก็ยากใช้ได้นะ เพราะว่าแอนมันใช้ 10 นะครับผมอ่ะ แต่เราได้โซยูตัวแบกแล้วนะครับอ่ะนี่ครับผมของ Evo นะ Evo ไปเลยครับ ก็จะขึ้นเป็น Secret นะครับ นี่ อยากได้ร่าง shiny อยู่นะ ร่าง shiny ก็เท่นะครับ นี่เอฟเฟกต์อ่ะเช่นนะครับ อัพไปเลยไม่สนใจอะไรปุ๊บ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 ไม่ตันด้วย น่ามีเกิน5เลเวลนะทุกคนตัวนี้ max อยู่ที่ 6 นะครับ ตีเป็น Full LE นะครับ ความโกงของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่อันนี้เลยครับผม cooldown การ cooldown skill นะครับ cooldown skill 4.3 วิ และ damage skill เนี่ย 13.79 M นั่นเองนะครับ ก็คือ 13 ล้านกว่านะครับ damage ธรรมดาเนี่ย1ล้าน5 cooldown ตีธรรมดาเนี่ย 5.6 นะ คือ cooldown ตีธรรมดาไม่ยังนานกว่า cooldown skill อ่ะ คนดูก็ดูเอา ตัวเฮียอะไรเนี่ยนะครับผม ก็เก่งนะตัวนี้ซงยินอูนะครับ มี passive ด้วยก็ตามที่บอกไปตั้งแต่อีกริดกับทรงล่างที่แล้วนะ ไปหาดูกันเองเว้ย กูไม่รีวิว โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำการไปหามดแล้วกันหรือเดี๋ยวไปดูก่อนอาจจะทำตัวอื่นก็ได้นะ นะครับ ชาผมยังไม่ได้เอามาให้ดูเลยนี่นะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวชาผมไปลองเองไม่ต้องมาให้ดูหรอกนะ นี่ครับทรงจินอูนะก็ตัวนี้เก่งนะครับเก่งที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ นะ ก็เอาไปลงด่านโบลอสเนี่ยแบกชิวเลยนั่นเองนะตัวนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะผม โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็นับว่ามาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะที่เราจะยีโวกันแล้วก็ผมได้ทำตัวของโกฮังไว้เรียบร้อยนะ นี่เลยนะครับโกฮังของเราครับโกฮัง 0.1 ครับผม นะก็ เราทำมาแล้วนะครับก็คือไม่ได้อัดคลิปไว้ให้ดูนะก็ไม่เป็นไรนะครับ นะโอเคซึ่งตัวท้ายที่เราจะทำกันก็คือตัวของมด E4 นั่นเองนะครับซึ่งมดเนี่ยเป็นสาย support นั่นเองนะเป็น support ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ก็หาค่อนข้างนานนะสำหรับเจ้า มดเนี่ยนะครับหานานที่สุดแล้ว ป้าย เรียบร้อยครับเราได้ตัว support มาแล้วนะตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เก่งนะแต่ว่าก่อนถูกปรับมาเนี่ยมันก็ไม่เก่งหรอกนะครับคือเขาโดน buff มาในภายหลังนั่นเองนะ สำหรับเจ้ามดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามดเนี่ยมี cosmetic หรือเปล่า แอนอีโวคิงแอนอีโว ไม่มีทุกคนก็ยังไม่มีนะครับ ก็มานี้ในคลิปนี้ตามที่บอกครับผม Anime Ranger มันจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับ คือแบบ ไม่ถึง8นาทีด้วยซ้ำผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะกี่นาทีนะ ก็เป็นคลิปแค่มานั่งปั้นตัวให้ดูนะครับนะก็ ขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชมในคลิปนี้นะครับรอติดตามชมคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Anime Ranger X และก็ All Star Tower Defense ครับในคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันคลิปหน้าเป็นอะไรก็ติดตามชมครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ